ร้อยเลยเซ่ เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม ไอ้เข้แดง มานี่ครับผม โดนอ้วน <laughs> เกือบทะลุตาครับท่านผู้ชม อยู่ในซุ้มจริงๆนี่ฮะ สุดยอดไอ้เข้ล่าชะโดครับผม skipping ง่ายๆนะครับผม โอเค ไปที่ โอ้มันก็ได้ โอ้โอ้ตกโอ้ ตกไปแล้ว